เคยถามตัวเองไหมครับ ว่าทำไมเช้าวันใหม่ของเราถึงไม่ได้เริ่มตอนที่ลืมตาตื่น แต่ดันไปเริ่มเอาตอนที่ของเหลวสีเข้มๆรสขมๆแก้วนี้ ไหลผ่านคอลงไป เราทุกคนต่างรู้สึกว่า กาแฟคือพลังงาน คือเวทมนต์ที่เสกให้ความง่วงหายไป เป็นเพื่อนแท้ที่ช่วยให้เราผ่านวันแย่ๆ หรือการประชุมที่น่าเบื่อไปได้ แต่เคยสงสัยไหมครับว่า ถ้าเราดื่มมันทุกวัน วันละแก้ว สองแก้ว หรือบางคนสามแก้ว ติดต่อกันเป็นปีๆ ข้างในร่างกายของเรา ใต้ผิวหนัง ในเส้นเลือด และในสมอง มันกำลังเกิดปาร์ตี้แบบไหนกันอยู่แน่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุขภาพดีอายุยืนครับ เราจะไม่มาคุยเรื่องงานวิจัยยากๆ หรือศัพท์หมอที่ฟังแล้วปวดหัว แต่ผมจะพาคุณมุดเข้าไปดูในร่างกาย ไปดูกันให้เห็นกับตาว่า เพื่อนรักสีเข้มของเราคนนี้ เขาเข้าไปทำอะไรกับเราบ้าง และที่สำคัญ พลังงานที่ได้มา มันคือของฟรี หรือเรากำลังกู้หนี้ใครมาใช้ เนื้อหาในคลิปนี้เรามีการกลั่นกรอง เรียบเรียงเป็นอย่างดี ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้ด้านสุขภาพทั่วไปเท่านั้น ไม่ได้มีประสงค์เพื่อใช้แทนคำแนะนำจากแพทย์ เสียงบรรยายและเนื้อหาบางส่วน สร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อความเข้าใจง่าย และให้ข้อมูลเชิงความรู้เท่านั้น ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ก่อนปฏิบัติตามทุกครั้งครับ ชงกาแฟแก้วโปรดของคุณให้พร้อม แล้วมาฟังเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ
ก่อนอื่นเรามาเช็คความเข้าใจกันหน่อย ถ้าผมถามว่ากาแฟช่วยอะไร ร้อยทั้งร้อยคงตอบว่า ก็ช่วยให้ตื่นไง หรือช่วยเติมพลัง ใช่ไหมครับ เรามักจินตนาการว่าร่างกายเราเหมือนรถยนต์ น้ำมันหมด รถก็วิ่งไม่ได้ พอเราเทกาแฟลงไป ก็เหมือนเติมน้ำมันเกรดพรีเมียม เครื่องยนต์ก็กลับมากระหึ่ม เร่งสปีดได้ทันที นี่คือสิ่งที่เรารู้สึก แต่เชื่อไหมครับว่า ในความเป็นจริงทางชีววิทยา กาแฟไม่ได้ให้พลังงานเลยแม้แต่นิดเดียว ฟังไม่ผิดครับ ศูนย์แคลอรี่ ถ้าไม่นับน้ำตาลกับนมนะ ตัวกาแฟเพียวๆ ไม่ได้มีถ่านไฟฉายหรือเชื้อเพลิงอะไรให้ร่างกายเลย อ้าว แล้วไอ้ความรู้สึกดีด ความรู้สึกตื่นตัวที่เราได้รับทุกเช้านั้น มันมาจากไหน ถ้ามันไม่ใช่การเติมพลัง แล้วมันคืออะไรล่ะ คำตอบง่ายๆ แบบเห็นภาพเลยนะครับ กาแฟไม่ได้เป็นคนเติมน้ำมันครับ แต่กาแฟทำหน้าที่เป็นยามเฝ้าประตูที่เก่งมากๆคนหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับเขากัน เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้ เราต้องมารู้จักตัวละครลับในสมองของเราก่อนครับ ตัวแรกชื่อว่าอะดีโนซีน แต่ชื่อมันจำยาก ผมขอเรียกมันว่าเจ้าตัวง่วงแล้วกันนะครับ เจ้าตัวง่วงเนี่ยมันเป็นผลพลอยได้จากการที่เราใช้ชีวิตครับ ทุกครั้งที่คุณคิด ทุกครั้งที่คุณขยับตัว หรือแม้แต่หายใจ ร่างกายจะผลิตเจ้าตัวง่วงออกมาเรื่อยๆ ยิ่งตื่นนานเท่าไหร่ เจ้าตัวง่วงก็จะยิ่งมีจำนวนเยอะขึ้น เยอะขึ้น เป็นกองทัพเลย ทีนี้ในสมองเราจะมีเก้าอี้ครับ ทางวิชาการเรียกว่าตัวรับหรือ receptor เก้าอี้นี้มีไว้สำหรับเจ้าตัวง่วงโดยเฉพาะ พอกองทัพเจ้าตัวง่วง เดินไปนั่งเก้าอี้เต็มทุกตัว สวิตช์ไฟในสมองเราจะค่อยๆ หรี่ลง เราจะเริ่มหาว ตาจะเริ่มปรือ สมองจะสั่งว่า เฮ้ย พักได้แล้ว นอนเถอะ นี่คือกลไกธรรมชาติที่บอกให้เราพักผ่อนครับ แต่นี่คือจุดที่พระเอกหรือผู้ร้ายของเราปรากฏตัว นั่นคือคาเฟอีนจากกาแฟที่คุณดื่มเข้าไปครับ ความพีคคือเจ้าคาเฟอีนเนี่ย หน้าตาและรูปร่างของมัน ดันไปเหมือนกับเจ้าตัวง่วงแบบเป๊ะๆเลย เหมือนคู่แฝดที่พลัดพรากกันมาเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอคาเฟอีนเข้าสู่กระแสเลือด มันวิ่งปรูดไปที่สมอง แล้วมันก็รีบวิ่งไปแย่งนั่งเก้าอี้ตัดหน้าเจ้าตัวง่วงครับ พอคาเฟอีนนั่งปุ๊บ มันไม่ได้กดสวิตช์ปิดไฟเหมือนเจ้าตัวง่วงนะ มันแค่นั่งขวางไว้เฉยๆ ผลก็คือสมองเราเลยไม่ได้รับสัญญาณว่าง่วงแล้วนะ สมองเลยเข้าใจผิดว่า อ้าว เก้าอี้ยังว่าง หรือไม่มีคนกดสวิตช์ งั้นแสดงว่าเรายังไม่เหนื่อยนี่นา ลุยต่อเลยพวกเรา คุณเห็นภาพหรือยังครับ กาแฟไม่ได้สร้างพลังงานใหม่ แต่มันแค่บล็อกความรู้สึกเหนื่อยเอาไว้ มันเหมือนคุณเอามือไปอุดเสียงสัญญาณเตือนภัย แล้วบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นแหละครับ
ทีนี้ปัญหามันเริ่มตรงนี้ครับ ถ้าเราดื่มกาแฟแก้วเดียวนานๆที พอคาเฟอีนสลายตัวไป เจ้าตัวง่วงก็กลับมานั่ง เราก็ง่วงนอนตามปกติ จบข่าว แต่สำหรับพวกเราชาว Coffee Everyday ที่ต้องเติมทุกเช้า บางทีมีบ่าย สิ่งที่เกิดขึ้นในสมองมันวุ่นวายกว่านั้นเยอะครับ เมื่อเจ้าตัวง่วงเห็นว่าเก้าอี้โดนคาเฟอีนแย่งไปหมด ร่างกายเราฉลาดครับ มันไม่ได้ยอมแพ้ มันคิดว่า อ้าว เก้าอี้ไม่พอหรอ งั้นสร้างเก้าอี้เพิ่มสิ นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยน เมื่อสมองสร้างเก้าอี้เพิ่มขึ้นเพื่อรองรับเจ้าตัวง่วงที่รออยู่ แปลว่ากาแฟแก้วเดิมที่คุณเคยดื่ม มันไม่พอที่จะไปจองเก้าอี้ทุกตัวแล้ว คุณเลยเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมกินกาแฟแล้วยังง่วงๆอยู่ คุณก็เลยต้องเพิ่มช็อต นี่คือที่มาของคำว่า ภาวะดื้อกาแฟ หรือ tolerance ไม่ใช่ว่ากาแฟเสื่อมคุณภาพ แต่เป็นเพราะสมองคุณพยายามต่อสู้เพื่อจะหลับให้ได้ต่างหาก และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ตอนดื่มครับ แต่เป็นตอนที่กาแฟหมดฤทธิ์ครับ สมมติบ่ายๆคุณยุ่งจนลืมกินกาแฟ พอคาเฟอีนลุกจากเก้าอี้พร้อมกันปุ๊บ เจ้าตัวง่วงที่สะสมรออยู่เป็นกองทัพ บวกกับเก้าอี้ที่สร้างมาเพิ่ม ทั้งหมดจะพุ่งเข้าหากันเหมือนแม่เหล็ก ผลคือ crash อาการเครื่องน็อก คุณจะรู้สึกง่วงแบบมหาศาล ง่วงแบบหัวทิ่ม หมดแรงแบบไม่เคยเป็นมาก่อน และนั่นทำให้คุณต้องวิ่งไปหากาแฟแก้วต่อไป วนลูปไม่รู้จบ สรุปง่ายๆ กาแฟคือการกู้ยืมพลังงานจากอนาคตมาใช้ครับ และเจ้าหนี้รายนี้คิดดอกเบี้ยด้วยนะ
ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มมองแก้วกาแฟในมือด้วยความระแวง นี่ฉันกำลังกินยาพิษอยู่หรอ ใจเย็นๆครับ อย่าเพิ่งเททิ้ง จริงๆ แล้วถ้าร่างกายเราได้รับกาแฟในปริมาณที่พอดี ย้ำว่าพอดีนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสาม แก้วต่อวัน มันมีข้อดีเยอะจนน่าตกใจเลยล่ะครับ หนึ่ง. สมองแล่น ช่วยเรื่องความจำระยะสั้นและสมาธิ สอง. อารมณ์ดี กาแฟช่วยกระตุ้นโดปามีน สารแห่งความสุข ทำให้เรารู้สึกกระชุ่มกระชวย สาม. สุขภาพระยะยาว มีงานวิจัยพบว่าคนดื่มกาแฟมีความเสี่ยงโรคอัลไซเมอร์และพาร์กินสันน้อยกว่าคนไม่ดื่มด้วยนะ สี่. ระบบเผาผลาญ ช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมันได้นิดหน่อย ย้ำว่านิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่กินเค้กแล้วกินกาแฟตามจะไม่อ้วนนะ แต่เหรียญมีสองด้านเสมอครับ ถ้าเราดื่มมากเกินไปหรือดื่มผิดเวลา ร่างกายจะเริ่มประท้วง สิ่งแรกที่กระทบคือการนอนหลับ คุณอาจจะบอกว่า ผมกินกาแฟก่อนนอนก็หลับได้ปกติครับ แต่จริงๆ แล้วคุณแค่สลบครับ ไม่ใช่หลับลึก คาเฟอีนมันยังวนเวียนอยู่ในเลือดทำให้วงจรการหลับลึกหรือ Deep Sleep ของคุณสั้นลง ตื่นมาคุณจะรู้สึกไม่สดชื่น เหมือนนอนไม่เต็มอิ่ม แล้วคุณก็ต้องไปกินกาแฟอีกแก้วตอนเช้า กลายเป็นวงจรอุบาทว์ที่ทำลายสุขภาพระยะยาว อีกอย่างคือความเครียด กาแฟกระตุ้นให้ต่อมหมวกไตปล่อยฮอร์โมนคอร์ติซอลหรืออะดรีนาลีนคอร์ติซอลนะครับ ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดและการต่อสู้ ถ้าดื่มเยอะไป มือจะสั่น ใจจะสั่น และคุณจะรู้สึกกระวนกระวายโดยไม่มีสาเหตุ เหมือนคนร้อนรนตลอดเวลา ทีนี้มาดูเรื่องที่คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับกาแฟกันบ้าง ผมคัดมาเน้นๆเลย หนึ่ง. กาแฟทำให้หายเมา ความจริงไม่จริงครับ กาแฟแค่ทำให้คุณเป็นคนเมาที่ตื่นตัว ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า wide awake drunk สมองคุณตื่น แต่การตัดสินใจและการตอบสนองยังแย่เหมือนเดิม อันตรายกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะคุณจะมั่นใจผิดๆว่าตัวเองขับรถไหว สอง. กินกาแฟแล้วร่างกายขาดน้ำ ความจริงไม่ขนาดนั้นครับ กาแฟมีฤทธิ์ขับปัสสาวะอ่อนๆก็จริง แต่ในกาแฟหนึ่งแก้ว ส่วนประกอบหลักก็คือน้ำ น้ำที่ได้รับเข้าไป มันชดเชยส่วนที่เสียไปได้พอดี สรุปคือไม่ได้ทำให้ขาดน้ำรุนแรงครับ ยกเว้นคุณกินแต่เอสเปรสโซ่เพียวๆทั้งวัน โดยไม่กินน้ำเปล่าเลย สาม. ต้องกินทันทีหลังตื่นนอนถึงจะดีที่สุด ความจริง นี่คือความผิดพลาดระดับชาติ เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะเฉลยว่าทำไมการดื่มกาแฟทันทีที่ลืมตา คือการทำร้ายตัวเองทางอ้อม เอาละครับ เราไม่จำเป็นต้องเลิกกาแฟ แต่เราต้องเรียนรู้วิธีใช้เครื่องมือนี้ให้ฉลาดขึ้น ผมมีเทคนิค The Golden Coffee Rule มาฝาก สาม ข้อครับ ข้อที่ หนึ่ง กฎ เก้าสิบ นาที ตอนเช้าร่างกายเรามีฮอร์โมนตื่นตัว คือคอร์ติซอลพุ่งสูงตามธรรมชาติอยู่แล้วครับ ถ้าเราเติมคาเฟอีนเข้าไปตอนนั้น มันจะไปซ้อนทับกันทำให้ร่างกายดื้อกาแฟเร็วขึ้น คำแนะนำรอสัก หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีหลังตื่นนอน ให้ฮอร์โมนธรรมชาติทำงานก่อน แล้วค่อยจิบกาแฟแก้วแรก เชื่อผมแล้วคุณจะดีดได้นานขึ้น ข้อที่ สอง เคอร์ฟิวคาเฟอีน คาเฟอีนมีค่าครึ่งชีวิตประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมง แปลว่าถ้ากินตอนเที่ยง หกโมงเย็นมันยังเหลือในตัวครึ่งหนึ่ง เที่ยงคืนก็ยังเหลืออีกนิดหน่อย คำแนะนำพยายามงดกาแฟหลังบ่ายสองหรืออย่างช้าบ่ายสามเพื่อให้สมองเคลียร์พื้นที่เก้าอี้ดนตรี ให้เจ้าตัวง่วงได้ทำงานตอนกลางคืนครับ และข้อที่ สาม วันหยุดของกาแฟ คาเฟอีน reset ลองหาเวลาสักเดือนละ หนึ่งถึงสอง วัน หรือช่วงสุดสัปดาห์ ลดปริมาณกาแฟลง หรือเปลี่ยนไปดื่มแบบ decaf เพื่อให้สมองได้รื้อถอนเก้าอี้ส่วนเกินออกไปบ้าง พอคุณกลับมาดื่มวันจันทร์ กาแฟแก้วเดิมจะกลับมาวิเศษเหมือนเดิมครับ
สุดท้ายแล้ว กาแฟไม่ใช่ผู้ร้าย และไม่ใช่ยาวิเศษ มันคือเพื่อนที่น่ารัก ถ้าเราคบหาอย่างถูกวิธี ร่างกายของเราฉลาดมากครับ มันพยายามปรับสมดุลให้เราตลอดเวลา การดื่มกาแฟทุกวันไม่ใช่เรื่องผิด แค่เราต้องรู้ว่าเราดื่มเพื่อความสุขในการลิ้มรส หรือเรากำลังดื่มเพื่อหนีความพักผ่อนที่ร่างกายต้องการจริง ๆ ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ ถ้าวันไหนไม่ได้ดื่มแล้วหงุดหงิด ปวดหัว ทำงานไม่ได้เลย นั่นอาจจะเป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายว่า เพื่อน เราพักกันหน่อยไหม แล้วคุณล่ะครับ กาแฟแก้วแรกของวันเริ่มตอนกี่โมง คอมเมนต์บอกเวลา golden time ของคุณไว้ด้านล่างหน่อยนะครับ ผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆทีมตื่นเช้าหรือทีมสายกันแน่ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนที่ติดกาแฟงอมแงมดูด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับตอนนี้ขอตัวไปดริปกาแฟก่อนนะครับ สวัสดีครับ